รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเผยผล เอ็ม อาร์ ไอ ของน้องผิงชยาดา ไม่พบกระดูกคอหักหรือว่าเคลื่อนนะครับ เผยผลวินิจฉัยเป็นโรคไขสันหลังอักเสบ เสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือด ยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับการนวดครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับ จากกรณีกระแสข่าวการเสียชีวิตของนักร้องสาวอย่างน้องผิงชยาดาวัย ยี่สิบ ปีนะครับ ที่มีอาการป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิต หลังจากที่เธอเนี่ยไปนวดบิดคอมา สาม ครั้ง จนเกิดกระแสความไม่สบายใจเกี่ยวกับการนวดไทยเนี่ยนะฮะ ในเรื่องนี้นะครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็ออกมาเปิดเผยผลการตรวจร่างกายของน้องผิงในช่วงที่น้องมาตรวจรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะฮะ จากผลตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับไม่พบว่ากระดูกคอของน้องเนี่ยเคลื่อนหรือว่าหักนะครับ มีการตรวจโดยการเจาะน้ำไขสันหลังไปตรวจ แล้วก็ผลวินิจฉัยนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นโรคไขสันหลังอักเสบนะครับ หมอก็ให้ยารักษานะฮะ แล้วก็เหมือนอาการจะดีขึ้นก็เลยให้กลับไปพักรักษาตัวที่บ้าน แต่ต่อมาอาการน้องก็แย่ลงนะครับ มีอาการกระตุกเกร็งนะฮะ แล้วก็ร่างกายต่างๆเนี่ยเริ่มอ่อนแรงนะครับ จนน้องต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู ต่อมานะครับมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด จนน้องเนี่ยเสียชีวิตในที่สุดครับซึ่งคุณสมศักดิ์ก็บอกว่าเนี่ยจากผลการตรวจร่างกายของน้องก็ยืนยันได้เลยนะครับว่าน้องเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการนวดเลยนะฮะก็อยากจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังมีหมอหลายคนออกมาเตือนเหมือนกันว่าการนวดไทยเนี่ยยังนวดได้นะ เพราะว่าเป็นศาสตร์การนวดที่มีมาแต่โบราณแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่นะครับแต่ว่าอยากจะให้หลีกเลี่ยงการนวดบริเวณคอนะครับก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายต่อร่างกายได้อยู่ดี ถ้าเกิดนวดไม่ถูกต้องครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ